อุ้ยวันนี้แม่ทำแกงเต็มหม้อเลยเหรอเนี่ย
มิน
หึ
แกไปนั่งรอที่แคร่เหอะ เดี๋ยวพี่ตักแกงไปให้
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวหนูช่วยเอง
ไม่เอา แกนั่งรถมาจากมหาลัยเหนื่อยๆ ไปนั่งให้สบายดีกว่านะ
โหพี่แอนเหนื่อยอะไรกันหนูนั่งรถมาแค่2 ชั่วโมงเอง
เออนาพี่บอกให้ไปนั่งก็ไปนั่งเถอะ เดี๋ยวพี่ตักแกงไปให้เต็มถ้วยเลย
ก็ได้งั้นหนูเอาเต็มถ้วยเลยนะหนูอ่ะคิดถึงแกงฝีมือแม่จะแย่อยู่แล้วแม่อ่ะทำแกงอร่อยที่สุดในโลกเลย
แม่ แม่เอาหินใส่ในหม้อแกงอีกแล้วใช่ไหม น้ำแกงมันถึงได้ขึ้นมาเต็มหม้อแบบนี้เนี่ย
ก็นานๆ มินมันจะกลับมาเยี่ยมบ้าน แม่ไม่อยากให้มันคิดว่าเราสองคนลำบากเพราะส่งเงินให้มันเรียนมหาลัย
แม่ ฉันเข้าใจว่ามินน่ะมันคืออนาคตของครอบครัวเรา ถ้ามินรู้ว่าพี่สาวกับแม่ลำบากส่งเงินให้เรียนมหาลัย มินคงลาออกแล้วก็ไม่เรียนต่อ เพราะมินมันคงทนไม่ได้อะที่ต้องเห็นแม่กับพี่สาวกินข้าวกับน้ำแกงแบบนี้อะแม่
เนี่ยโชคดีนะที่มินมันบอกล่วงหน้ามา2 อาทิตย์ว่ามันจะกลับมาเยี่ยมบ้านแม่ก็เลยเก็บเงินได้ซื้อไก่มาต้มยำไว้ให้มันตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาเนื้อไก่ให้น้องมันเยอะๆนะลูก
จ้ะแม่
แม่พี่แอน ทำไมตักไปแต่น้ำต้มยำล่ะจ๊ะ เนื้อไก่เหลือตั้งเยอะ
พอแล้วมิน เยอะแล้ว
ไม่ต้องตักให้แม่แล้วเดี๋ยวแกก็กินไม่อิ่มหรอก
ไม่อิ่มก็ไม่เห็นเป็นไรเลยจ้ะ แม่ทำต้มยำไว้เต็มหม้อเลยไม่ใช่หรอ
พี่ไม่ชอบกินเนื้อไก่อ่ะ
ฮะ พี่แอนไม่ชอบกินเนื้อไก่ตั้งแต่เมื่อไหร่ หนูจำได้ว่าพี่แอนชอบกินเนื้อไก่มากไม่ใช่หรอ
เออนะ
ช่วงเนี้ยแม่ก็ฟันไม่ค่อยดี ไม่อยากเคี้ยวเนื้อไก่อะ
นี่แม่กับพี่แอนมีอะไรปิดบังหนูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกนะกินข้าวเหอะ
ไม่มีอะไรหรอกนะกินข้าวเถอะ
นี่พี่กับแม่ทำตัวแปลกๆนะเนี่ย
มันไม่มีอะไรหรอกนะ
นี่พี่กับแม่ไม่มีอะไรปิดบังหนูจริงๆใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอก กินกินเข้าไปเถอะเดี๋ยวต้มยำจะเย็นซะก่อน
แม่กับพี่แอนก็ต้องกินด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ ฉันเห็นกินแต่น้ำต้มยำ มันจะไปอิ่มอะไรเล่า
โอ้ยพี่กับแม่กินต้มยำนี่ทุกวันกินจนเบื่อแล้ว
พี่เบื่อได้ไง หนูอ่ะไม่เคยเบื่อต้มยำของแม่เลยนะ แม่ทำต้มยำอร่อยจะตาย กินยังไงก็ไม่เคยเบื่อ
ถ้างั้นลูกก็ตักกินเยอะๆนะเดี๋ยวแม่กับพี่อ่ะถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่ไปตักในหม้อเอาเอง
จ้ะ
กินไก่เยอะๆ <laughs>
อืม
เดินทางปลอดภัยนะมิน
ขอบคุณจ้ะพี่แอน น่าเสียดายจังที่หนูอยู่ได้แค่2 วันเอง ถ้าอยู่นานกว่านี้ก็คงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
อืม
เรื่องเรียนน่ะสำคัญที่สุดตั้งใจเรียนนะลูกจบมาจะได้เป็นแอร์โฮสเตสอย่างที่ลูกตั้งใจนะลูก
จ้าแม่ ถ้าหนูได้เป็นแอร์โฮสเตสครอบครัวเราคงได้อยู่สบายกว่านี้
แกพูดอย่างกับว่าแม่กับพี่ลำบากงั้นแหละ ถ้าแม่กับพี่ลำบากอ่ะ คงไม่มีปัญญาส่งแกเรียนหรอก
ไม่ต้องห่วงนะลูกแม่กับพี่น่ะอยู่สุขสบายดี มีนน่ะห่วงแต่เรื่องเรียนก็พอ
จ้าแม่ งั้นหนูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่แอนนะ
บ๊ายบายจ้า
งั้นแม่ไปทำงานก่อนนะลูก แม่รับงานตัดหญ้าไว้
จ้าแม่
เฮ้ย จริงสิ ลืมเอาต้มยำของแม่ไปกินที่มหาลัยเลย ลืมได้ไงเนี่ย อร่อยขนาดนี้ อย่างนี้ต้องกลับไปเอา แม่ พี่แอน หนูลืมเอาต้มยำกลับไปกินที่มหาลัยจ้า เอ้า ไปทำงานกันหมดแล้วเหรอ ไวจัง ทำไมมีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ในหม้อนี้เนี่ย ในหม้อไม่เห็นมีเนื้อไก่เลยสักชิ้น มีแต่น้ำ นี่หมายความว่ายังไง
แม่กินน้ำก่อนจ้ะ
ขอบใจจ้า แล้ววันนี้แอนเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยเหมือนทุกวันแหละแม่ แม่หิวหรือยังถ้าอย่างนั้นเรากินข้าวกันเลยไหม
กินเลยก็ได้แม่ก็หิวเหมือนกันแหละ
งั้นแม่นั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปตักให้
จ้ะ
อ่ะแม่
จ้ะ แอน แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้แอนน่ะกินได้แค่น้ำต้มยำมาลูก
แม่ แม่จะขอโทษทำไม ฉันเต็มใจ อีกอย่างหนึ่งน้ำต้มยำของแม่เนี่ยอร่อยจะตาย
แม่มีปัญญาทำได้แค่น้ำต้มยำ ไม่มีปัญญาซื้อเนื้อสัตว์มาใส่ แม่ก็เลยตั้งใจทำให้มันอร่อยที่สุดนะลูก
แม่ ถ้ามินมันเรียนจบอะแล้วมีงานมีการดีๆทำเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกินน้ำต้มยำแบบนี้นะแม่เนาะ แต่ว่าตอนเนี้ย เราอดทนไปก่อนนะแม่
พูดไปแล้วก็ขำเนาะ ที่แอนต้องโกหกน้องว่าไม่ชอบกินเนื้อไก่ ทั้งๆที่เนื้อไก่น่ะเป็นของโปรดของแอน
แหมแม่ แม่ก็เหมือนกันนั่นแหละ แหมหลอกน้องว่าปวดฟัน
หวังว่าเราจะปิดน้องมันได้จนกว่าน้องมันจะเรียนจบเนาะ มิน
ที่ผ่านมาแม่กับพี่กินแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ
มิน
นี่แกยังไม่ไปมหาลัยเหรอ
เพื่อให้หนูได้เรียนจบมหาลัย แม่กับพี่ต้องทนทุกข์ลำบากขนาดนี้มาตลอดเลยเหรอ ถ้าหนูไม่ย้อนกลับมาหนูคงไม่รู้ว่าพี่กับแม่โกหก
มิน คือ
ถึงกับต้องเอาก้อนหินใส่ในหม้อเลยเหรอพี่ เพื่อให้มันดูเยอะทั้งๆที่มันมีแต่น้ำอะพี่ แล้วหนูจะไปเรียนต่อได้ยังไง ถ้าแม่กับพี่ยังกินข้าวกับน้ำแกงอยู่แบบนี้อะ
มิน นี่มันก็เย็นแล้วนะลูก ถ้าลูกไม่รีบกลับตอนนี้เดี๋ยวลูกจะไม่ทันรถเที่ยวสุดท้ายนะลูก
ช่างมันเถอะแม่ หนูไม่ไปเรียนแล้ว
มิน แกพูดแบบนี้ไม่ได้นะ อนาคตของแกอยู่ที่มหาลัย แกต้องกลับไปเรียน
ไม่
มิน แกต้องกลับไปเรียนให้จบ
ไม่ ถ้าการเรียนของหนูมันทำให้แม่กับพี่ต้องลำบากอ่ะ หนูขอไม่ไปเรียนแล้วดีกว่า
มินอย่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะที่พี่กับแม่ต้องอดมื้อกินมื้อแล้วกินแต่น้ำแกงอ่ะก็เพื่อที่จะส่งให้แกเรียนแล้วแกจะมาทำให้ความหวังของพี่กับแม่สูญเปล่าแบบนี้ไม่ได้ พี่กับแม่ทำไปทั้งหมดอ่ะเพื่ออนาคตของแก มินถ้าแกเรียนจบอ่ะพี่กับแม่จะได้หมดห่วงไงมิน นะ
ไม่ หนูจะลาออก หนูจะไปหางานทำ
มิน ลูกจะทิ้งอนาคตแบบนี้ไม่ได้นะลูก
บางครั้งอนาคตมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมหาลัยเสมอไปนะแม่ บางครั้งอนาคตมันก็ขึ้นอยู่กับหนูว่าหนูจะทำอะไรต่อไปในวันนี้ แล้ววันนี้อ่ะพี่กับแม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะไม่เสียใจเลยที่หนูไม่ได้เรียนแต่หนูจะเสียใจมากกว่าที่ต้องมาทำให้พี่กับแม่ลำบากขนาดนี้
แต่ถ้าเกิดแกไม่เรียน แกก็จะลำบากเหมือนพี่กับแม่นะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ หนูเชื่อว่าความกตัญญูไม่ทำให้ชีวิตของใครตกต่ำหรือว่าลำบากนะ นี่คือเงินที่แม่กับพี่แอนส่งให้หนูไว้จ่ายค่าเทอมแต่ว่าตอนนี้หนูลาออกแล้วไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเทอมแล้วจ้ะ หนูก็เลยไปถอนเงินนี้ออกมา หนูคิดว่าเงินก้อนนี้ เราน่าจะเอาไปลงทุนทำอะไรสักอย่าง
แล้วเราจะเอาไปทำอะไรล่ะแม่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือส่วนพี่แอนของแกน่ะก็จบแค่ป.6 แม่กับพี่แอนของแกน่ะไม่มีความรู้อะไรแล้วเราจะไปทำอะไรกันได้
หนูรู้แล้วแม่ แม่ทำแกงอร่อยที่สุดเพราะงั้นเราทำกับข้าวขายกันไหมแม่
เฮ้ย พูดถึงเรื่องทำกับข้าว แอนมั่นใจว่าแม่เนี่ยต้องทำออกมาได้ดีที่สุดเลยแม่
อ่ะ เอาก็เอาเรามาทำกับข้าวขายกันดีนะลูก
มาแม่
เอามาแล้ว
ขายแกงกันเย้
ขายแกง
หืมแม่ กลิ่นหอมขนาดนี้น่ากินขนาดเนี้ยไม่ต้องเสียแรงเรียกลูกค้าแน่นอนเลยแม่
โห ขายอะไรอะแม่ค้าหอมจัง
ขายข้าวแกงจ้า แล้วก็ขายข้าวแมวคลุกใส่พริกจ้ะ
ข้าวแมวคลุกใส่พริกเป็นยังไงเหรอจ๊ะ
ก็ข้าวคลุกปลาทูทอดจ้า ลองชิมก่อนก็ได้ค่อยตัดสินใจ นี่จ้ะ
อืม อร่อยอ่ะ ป้า ผมเอากล่องหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
ผมด้วยผมเอา2กล่องเลยนะจ๊ะ
จ้ะ ได้จ้ะ
อร่อยมาก
จ้ะ
ทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้ทำไมป้าไม่มาทำขายตั้งนานแล้วล่ะ
ถ้าอร่อยอย่าลืมมาอุดหนุนทุกวันเลยนะจ๊ะ
ครับผมจะมาอุดหนุนทุกวันเลยครับ
แม่ ฉันว่าเรามาทางเนี้ยน่าจะรุ่งแล้วแหละ
นั่นน่ะสิ ไป
ใส่ถุงใส่ถุง
มาเร็ว ไปให้เขาให้เขา
พี่หยิบให้ มินมันคงทนไม่ได้หรอกแม่ ที่เห็นพี่กับพี่สาว
เห็นพี่กับพี่
ไปแล้ว
คลิปโลเข้าที่แม่ตรงนี้นิดนึงนะครับ
กูสรุปไปเลย
เข้าตรงนี้นะแม่ตรงนี้นะ
<laughs> กูสรุปไปเลยจบ
อร่อยที่สุดในสามโลก เอาไว้
จ้าสามโลกเลยนะโอเค
หนูอะพูด โอ๊ยจริงสิ เราลืมต้มยำของแม่ได้ไง
โอเคขอทีโอเค
โอ๊ยจริงสิ เราลืมเอาต้มยำของแม่มากินที่มหาลัยได้ไงอะ อร่อยขนาดนี้ ต้องกลับไปเอา
แอนก็กินด้วย
เออลืมอะอะไรวะเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ พี่แอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูละครของเราจบไปแล้วสนุกไหมคะ เช่นเคยเลยค่ะ พี่แอนมีคำถามท้ายคลิปมาถามทุกคนนะคะคำถามมีอยู่ว่าในเรื่องป้าดาไปรับจ้างทำอะไรคะ ถ้ารู้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย